ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ มื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของหลวงพี่เอเด้อครับเด้อ ครับ มาใหม่ๆด่วนๆนะครับ อ่างวด งวดที่ผ่านมามื้อวันศุกร์พ่อแต้มต้องขอโทษขออภัย เอฟ ซี เด้อครับเด้อพ่อแต้มบ่ได้ไปหาเพิ่น เพราะว่าเพิ่นก็ อยู่ไกลกับพ่อแต้มนะครับ แต่ว่างวดงวดแรกที่พ่อแต้มไปเอามาลงนะ เลขวิ่งเพิ่นเข้านะครับ เลขวิ่งเพิ่นเข้า แต่ว่างวดนั้น ถ้าพ่อแต้มจำบ่ผิดก็สิว่ามันเลขจับคู่หลุดนะครับเนาะแต่เลขวิ่งเพิ่นเข้าอยู่ ครับงวดต่อมาก็เลยบ่ได้ไปเอา ครับงวดนี้ก็มีทีมงาน นะครับ ได้ทีมงานได้ไปถ่ายทำได้ไปเอานำเพิ่นมา ครับพ่อแต้มก็เลยสิเอามา ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งเนาะครับเนาะก็ ทันอยู่ดอกมันก็เที่ยง <laughs> มันก็เที่ยงหนึ่ง เบิ่งมาเบิ่งนำกันนะครับเนาะ วันที่ ที่ วันจันทร์ จันทร์ที่สิบ กรกฎาคม หกหกนะครับ สัตว์นะครับเนาะ ลาวพัฒนาหลวงพี่เอเนาะครับเนาะ ครับ ครับงวดนี้เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ บนล่าง ที่จริงพ่อแต้มก็ได้สรุปไปแล้วเนาะครับเนาะสิบเอ็ดสำนักวันนี้อันนี้มามาลาลา นะครับมาสวยๆ วิ่งลูด สามกับแปดนะครับ ครับหลวงพี่เพิ่นเน้นให้ที่สามนะครับ เน้นที่สามนะครับเนาะ ครับส่วน จับคู่ สามแปด สี่แปด สามห้า สี่เก้า สี่หางก็ไม่ตกกันนะครับ เอฟ ซี ส่วนมาจับคู่อันนี้มากกัน มีสี่หางนะครับบ่หลาย ครับส่วนตัวกัน สามหก สามสี่แค่นี้นะครับ รวมแล้วก็สิเป็นหกหาง ครับวันนี้ส่วน ส่วนตัวเน้นนะครับ หลวงพี่เอเพิ่นเน้นให้ที่ สามแปด สี่แปดนะครับเน้นสองหาง ครับเน้นสองหางนี่เนาะครับเนาะ ครับส่วนตัวที่ ลูกพี่เอเพิ่นบ่เน้นให้เฮามักตัวใดเฮาก็เอาเนาะครับเนาะเพราะว่าเลขบ่หลายหางก็มีสามแปด สี่แปด สามห้า สี่เก้า ครับตัวกันตัวรองก็ลงมาก็สามหก สามสี่นะครับ เอาพ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ หลวงพี่เอหลายๆนะครับเด้อพ่อแต้มบ่ได้ไปหางวดนี้ นะครับเนาะอืม ก็ได้ทีมงานไปก็ได้มา ถ่ายเอามาเอา ฝากพี่ฝากน้องเนาะครับเนาะ ขอให้เขาปังๆเด้องวดนี้หลวงพี่เอ นะครับลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับบนล่างวิ่งรูดสามกับแปดนะครับเด้อเน้นที่สามเนาะครับเนาะ ครับจับคู่สามแปด สี่แปด สามห้า สี่เก้ากันสามหก สามสี่ นะครับ เอาขอให้ เขาปังๆเนาะอีพีเนาะเลขบ่หลายหาง นะครับ เดี๋ยวก็สิมีช่วง บ่ายๆจังหน่อยเนาะ เอฟ ซี เนาะก็สิมีสรุปกันอีกคือเก่าครับก็มี เอฟ ซี หลายคนในท่านคอมเมนต์มาหาพ่อแต้มอยู่ สี่อาจารย์ดังสรุปอีกบ่เลขชนกันเนาะครับเนาะงวดที่ผ่านมาก็ถือว่า เลขชนกันก็ เข้าเนาะครับเป็นจังโชค ครับเชื่อว่า เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็สิโชคมานกันอยู่เนาะครับเนาะ ครับเดี๋ยวมื้อนี้เดี๋ยวพ่อแต้มก็สิ ทีมงานก็สิมาหากันคือเก่านั่นล่ะนะครับเนาะมาสรุปโค้งสุดท้ายสี่อาจารย์ดัง นะครับ เอาแคปหน้าจอครับผม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกหลัง บ่เป็นหลังนะครับสรุปสีอาจารย์ดัง อีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับสำหรับ คลิปนี้ตอนนี้พ่อแต้มก็ สวัสดีครับผม